ต้นฮักกลับมาแล้วครับต้นฮักกลับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน ก็ผมกลับมาแล้วนะครับ
ก็วันนี้จะมาเคลียร์ทุกประเด็นนะครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์
ครับ
กดติดตามน้องต้นฮักด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับวันนี้จะเคลียร์ทุกประเด็น ในการที่ว่าเขาหาว่าต้นฮักเป็นสายลับจริงไหม
ครับ
แล้วก็มีใครทำร้ายต้นฮักไหมแล้วมีข่าวว่าผมจะเอาน้องต้นฮักขึ้นไปภูเหล็กไฟจริงไหม
ครับ
วันนี้เราจะมา ให้คำตอบกับ FC ลุงพลป้าแต๋นแล้วก็ต้นฮัก
ครับผม
ทุกๆประเด็นในวันนี้นะครับถามเข้ามาเลยนะครับแต่ขอ FC ทุกท่าน อย่าดราม่าอย่าด่าน้องมันนะครับเราต้อง วิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์เข้ามานะ FC เป็น5
ครับ
คนแล้วใครเข้ามากดไลค์แชร์ด้วยน้องด้วยครับไลค์แชร์น้องไป แล้วแชร์น้องนะครับคนไลค์ก็แชร์ไป
ครับผม
อันนี้ตั้งไม่ได้เหรอ
อ๋อไอ้นี้ขากล้องมันนั่น
คิดถึงต้นฮักปอมๆไม่อยากให้ไปเลยอ้าวใช่ครับเดี๋ยวต้นฮักก็กลับมานะไปเที่ยวบ้าน
ครับ กลับครับกลับครับ
ครับใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ อยู่ด้วยก่อน
โอเคต่อ
ครับผม
วันนี้เราจะเคลียร์กันทุกประเด็นนะครับกับต้นฮักนะครับแล้วก็ช่างพงมานั่งนี่
ครับผม
ช่างพงมานี่ครับ อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันนะครับเราไม่มีการเตรียมกันเราคุยกันนะครับว่า
ไม่เตรียมครับ ไม่มีการเตรียม ครับผม
<laughs> ผมจะเอาต้นฮักอุ้มต้นฮักดูตัวมันดิ
อืม
อย่างกับไฟผมจะอุ้มมันขึ้นไปภูเหล็กไฟคิดได้ยังไงกัน
โอ้ โห โอ้โหขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ FC มาให้กำลังใจนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกับ
ครับผม
ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ พี่น้องเนาะ
ครับผม
ก็ ต้อง
มาเคลียร์ดราม่ากันเรามาเคลียร์ดราม่ากัน
ใช่ครับผมเคลียร์ดราม่านะ
มาเคลียร์ดราม่ากันตอนนี้เลยครับว่า ไอ้ที่ว่าจะโดนอุ้มขึ้นภูเหล็กไฟนี่ไม่เป็นความจริงนะครับ <laughs> FC
<laughs>
ดูตัวมันด้วยตัวอย่างกับไฟอุ้มได้ไง
โอ้ 7-8 คนนี้อุ้มไม่ไหวนะครับ
มาดู ผมไม่ดูผมไม่ตีก็วันนี้ก็มาเคลียร์นะเห็นฝั่งตรงข้ามเขา เอาไปเล่นแรงมากครับเอาผมกับช่างพง
ใช่
แล้วก็ลุงพล
ไปพูดในทางที่เสียหาย
แล้วก็รวมถึงลุง
เอาไป
อืม
ลามปามไปถึงลุงนะ
ลาไปถึงลุงด้วยแล้วก็เอาไปเล่นแรงว่าผมจะอุ้มต้นฮัก
ใช่ อืม แล้วก็มีการข่มขู่
ไป ผมกู
ข่มขู่โอ้โห
ไม่มีนะครับเนาะ
ไม่มีครับไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ คือผมกล้าพูดด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
แมน
นะว่าไอ้เรื่องที่ฝั่งตรงข้ามน่ะเขาบอกว่าจะเอาอุ้มผมไปที่ภูเหล็กไฟนี่ไม่เป็นความจริงนะครับ และอย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยได้แถลงการไปแล้วก็ตามนั้นนะครับ FC นะครับว่า
แล้ว ฝากถึงช่องบอยไม้นะครับคุณบอกว่าคุณได้สายข่าวมาจาก
อืม
ชัวร์
อืม
คุณไปเอาสายข่าวมายันกับผมนะ
อืม
ครับไปเอาสายข่าวมายันกับผมว่าไอ้ที่แหล่งข่าวของคุณเนี่ย แม่งโคตรมั่ว ครับว่าผมจะอุ้มต้น
อุ้มไม่ไหวหรอกครับตัวใหญ่ครับผมอุ้มไม่ไหวครับ
โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว
เนาะ <laughs>
คือเราอยู่กันนะครับเหมือนพี่เหมือนน้อง
เหมือนพี่เหมือนน้อง
นะครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าทำผิดก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
นะ ใช่
ใช่
แต่ถ้าทำ
ไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรนะครับเนาะไม่มีนะครับก็ต้องเคลียร์นะครับเพราะว่า
ไม่มีครับไม่ มีครับ
ใครเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ก่อน
มีกระแสดราม่านะครับขึ้นมานะครับว่า
ก็คือ
ผมพี่นาทีแล้วก็ YouTube อยู่กับลุงพลนี่นะครับไปข่มขู่น้อง
ครับ
นะครับ
ไม่มีเรื่องนี้
ไม่
เดี๋ยวพี่ขึ้นด้วยทั้งพวกขึ้นไหม
เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
ขึ้นด้วยกันเลยจะได้ให้น้องมันเดี๋ยวผมขึ้นช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนช่องขึ้นช่อง
ขึ้นก่อน
ขึ้นด้วยกันนะครับเพราะเราต้องกระจายข่าวไปว่าน้องมันไม่ใช่นะครับ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย ก็ไม่ได้กลับแล้วกลับเลยนะครับกลับไปพักผ่อนแล้วก็จะกลับมานะครับ
ก็คือ พักผ่อน ก็คือเหมือนกับว่า
มาเหมือนเดิม
ไปช่วยงานนะ
ใช่
ไปช่วยงานนะแล้วก็
อืม
มีโอกาสก็จะกลับมาอีก
อืม
นะครับ ก็คือไม่ได้ทิ้ง
อืม
ใช่
ไอ้พวกที่เอาไปเล่นเนี่ยโอ้โหแสบจริงเนาะ
ก็แค่ ก็คือเหมือนกับว่าจะทำให้พวกเราแตกแยกกัน
<laughs> ใช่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 
นะ จะทำให้พวกเราแตกแยกกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นด้วยนะครับ
อืม
เราขึ้นกันหมดเลยนะตีนะขึ้นไลฟ์สดด้วย
ครับผมขอบคุณครับที่ยังคิดถึงผมอยู่นะครับคุณปอมปอม
ไลฟ์สดเลยให้พี่น้อง FC ได้ดูเลยเดี๋ยวผมขึ้นด้วยเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นด้วยกัน
เออเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นด้วยกันเลย นะครับขึ้นด้วยกันเคลียร์ทุกประเด็นนะครับกับต้นฮักนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ด้วย ขึ้นด้วยสิ
เดี๋ยว
นี่ไง
อืม
<laughs> นี่นะ ครับผมคุณนานาขอบคุณนะครับคุณป้าลำดวนก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับคุณป้า นะครับ
สวัสดีครับ FC ช่องคอยบอกจนแล้วทุกคนนะครับต้นฮักเอาหนูเอากล้องตั้งนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ตั้งนี้ตอนนี้ครับผมตั้งนี้ ผมตั้งนี้
เอ่อ
วันนี้เราจะมาเคลียร์จะมาคุยกับต้นฮักนะครับ
ขอหน่อยขอหน่อยครับขอหน่อยนะครับขอหน่อยนะครับ
FC ทุกท่าน นั่นแหละนั่นแหละ พี่ทีเรียกทำไมตัวน้อยไม่เคยเรียกเหรอ
<laughs>
ฮะจับกระหูเนี่ยของฝันพี่ส่งให้แล้วนะ ของฝันพี่ส่งให้แล้วนะ
ตั้งไกลจัง
ต้นฮักกั้งใจเอาขามาได้แค่นั้นเอาตรงมุมนี้นะทักเอามุมนี้
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเออมันไม่เห็นมันไม่เห็นคอมเมนต์
อันนี้
FC
อืม
แค่พอโอเค
นี่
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 สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์นะครับประเด็นดราม่ากับทุกๆคนนะครับทุกๆคนเลยครับเรื่องนี้
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่าครับวันนี้เรามาดีเบตครับดีเบต
ดีเบตดีเบต ทำความเข้าใจ
ฟังเข้าใจนะครับตัวนักขันหน้ามาหากล้องพี่และกล้องเราด้วย
เออ อืม
มา
นะครับผมนี่นะครับ
สวัสดี FC ก่อนมาสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับฝาก FC ค่อยบอกจนแล้วแชร์ไปครับแชร์ไป ครับช่างผมไม่ขึ้นเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมลงคลิปอยู่
ครับก็วันนี้นะครับผมอย่าเพิ่งรีบยังไม่มีคนอ๋อเพิ่งรีบโอเคโอเค เดี๋ยวรอคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพอรอคนแป๊บนึง จะได้คุยทีเดียวเลยครับจะได้คุยทีเดียว ได้อ่ะ
อ๋อยังครับ
โอเคน้องรัก รอคนเยอะๆจะได้พูดทีเดียวจะไม่พูดหลายรอบ
แล้วขึ้นด้วย
ขึ้นร้อยค่อยพูดเดี๋ยวมาทีหลังถามกันอีกอ๋อโอเคโอเค โอเค
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอ FC แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆช่องต้นฮักนะครับแล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับแล้วก็
มาฟังนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ
นะครับเดี๋ยวเราคุยกัน สักครู่นะครับ FC
มาฟังนะ
รอคนเข้ามาแป๊บนะครับเราจะมาคุย ถึงทุกประเด็น นะครับสำหรับที่ว่าผมจะอุ้มต้นฮักขึ้นภู
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
เหล็กไฟ นะครับดูตัวมันด้วยครับดูตัวมันด้วย
<laughs> ครับ
ดูตัวน้องมันด้วยนะครับ ใครเข้ามากดแล้วแชร์ไป
ไลฟ์สดหมดเลยเหรอ
แล้วสดหมดเลยครับ
กดแล้วแชร์ไปครับ ต้นฮักมาก่อนนี้
เอ้ยสวัสดีครับ
อ่ะร้อยแล้วนะรอฟังได้คนใครเข้ามาแชร์ไปครับแชร์ไป
ครับผม
นะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไป ผมงงกับข่าวนี้มากเลยว่าผม
อืม
<laughs> จะอุ้มต้นฮักขึ้นภูเหล็กไฟ
ครับ
นะครับผมงงมากเลย ครับงงมากเลย FC ผมงงมากเลยครับสำหรับคำถามหรือคำตอบตรงนี้นะครับผมฝากถึงช่อง ไอ้บุญเหลือน้อยนะครับไอ้บุญเหลือน้อยนะครับ
อืมมีเลยเหรอ
นะไอ้บุญเหลือน้อยที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมฝากด้วยนะครับผมก็ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับคุณนะครับ
อ๋อ อืม
ผมก็ไม่เคยไปด่าพ่อล่อแม่คุณ
อืม
ครับ
นะครับทำไมเอาข่าวไปเป็นแบบนี้นะครับ
อืมอย่ามั่วนิ่ม
ก็คือจะ
ใครเอาข่าวไปอย่างนี้ว่าผมจะอุ้มต้นฮักผมมาทำร้ายต้นฮัก
เคลียร์ประเด็น
นะครับพยายามจะปั่นข่าวตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพยายามปั่นข่าวกันเพื่อให้ลุงพลดูเป็นมาเฟีย นะครับเพื่อที่ให้ลุงพลถูกถอดประกันตัวต่างๆนานาเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันเนี่ยนะครับ
คือ ก็คือจะ
พวกคุณเอาสนุกกันนะครับแต่พวกคุณไม่เคยคิดถึงว่าสิ่งที่มันตามมาเนี่ยนะครับมันมีผลอะไร นะครับฟ้องไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อลองแล้วเขาเอ่ยชื่อครับ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ จอใหญ่ขึ้นแล้วนะคะแม่จอใหญ่พี่อ้วนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเคลียร์ประเด็นแรกเลยนะครับทั้งช่องต้นฮักช่องช่างพง
ครับ
ยังไม่มีคนเข้ามาเลย
แล้วก็ช่อง
อืม
<laughs> เพิ่งขึ้น
แล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับแล้วก็ช่องหลายๆช่องนะครับที่ตอนนี้
เออใช่
อันนี้ก็มาชี้แจงนะครับเหตุการณ์นะครับฝั่งนู้นเมื่อเช้านี้ผมแถลงข่าวไปแล้วหาว่าผมเตรียมต้นฮัก หาผมข่มขู่ต้นฮัก หาผมนู่นนี่ต้นฮัก นะหาผมใช้มุกเดิมๆหาว่าลุงพลใช้มุกเดิมๆเตรียมนู่นเตรียมนี่ นะครับแล้วก็หาว่าผมเนี่ยจะเอาต้นฮักขึ้นภูเหล็กไฟ ดูน้ำหนักตัวน้องมันด้วย
ครับ
มันขึ้น
จะดูตัวผมด้วยแต่ละองค์แต่ละองค์
<laughs> เอาขึ้นไม่ได้หรอกครับอืมใช่
แค่เดินก็จะล้มกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก่อนที่คุณจะไปลงคลิป ด่าว่าใครคุณควรพิจารณาด้วย
อืม ก่อนที่จะเอาไปพูดนะ
นะครับเหตุการณ์มันมีอยู่ว่านะครับในวันนั้นนะครับ
ครับ
วันที่29นะครับ วันทำบุญบ้านนะครับ ก็ต้นฮักก็ได้เข้าไป นะครับ ได้ทำการมันเหมือนบันทึกเสียงนะครับ แต่เราก็ถามต้นฮักแล้ว ต้นฮักก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจ ผม บันทึกจริงใช่ไหมแต่เราว่าไม่
บันทึกจริงครับผมยอมรับว่าผมบันทึกจริง
บันทึกจริง แต่ก็ไม่ได้ส่งให้กับใคร
ไม่ได้ส่งให้ใครครับ
นะครับ มืออาจจะไปโดน หรือกระเป๋ามันอาจจะไปโดน หรือว่าในกระเป๋า
เพราะว่า
นะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยผมใส่ไว้หลายเครื่องมาก นะคือบางทีอ่ะผมใส่แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ด้วยอะไรด้วยเนี่ยเวลาล้วงอะไรเนี่ยมือไปโดนยอมรับนี่
อันนี้ฟังนะครับ แล้วก็ นะนี่คือข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองตอนนั้นเราไปกิจกรรมกันที่วัดนะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็เราก็คุยกันนู่นนี่เราก็บอกยูทูบเบอร์กันว่าอย่าไลฟ์สดนะ
บอกกันทุกคน
อย่าบันทึกเสียงนะเพราะว่าเราคุยกันส่วนตัว แต่ต้นฮักก็
ฝ่าฝืนคำสั่งผม
ฝ่าฝืนคำสั่งบันทึก มันก็เลยทำให้ยูทูบเบอร์ที่เนี่ยเขามองว่าต้นฮักเป็นสาย
สงสัย ใช่ครับ
นะครับ แต่จริงๆต้นฮักอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอันนี้เราไม่ทราบเพราะต้นฮักก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็น
อืม
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับต้นฮัก นะครับ
ใช่
ไม่ใช่คุณเอาไปว่าต่างๆนานาเอาไปโจมตี
อืม
ให้ เจ้าที่หรือว่าใครมองดูว่าลุงพลเป็นมาเฟีย หาว่าผมเป็นมาเฟีย หน้าตาอย่างนี้มาเฟียนะครับ ออกจากใจบุญ
นะ
<laughs> ไม่ใครว่าคุณนาทีเป็นมาเฟียนี่สุดยอดแล้ว
ดูหน้าตาผมเนี่ยครับเป็นมาเฟีย คือตอนนี้เขาพยายามที่จะประโคมข่าว นะครับ พยายามที่จะประโคมข่าว เพื่อที่จะเล่นลุงพลเพื่อให้ลุงพลถอนประกันตัว
อืม
คือ
FC ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะครับลุงพลแม่งก็ทำบ้านอยู่มาเหมาะแม่ก็ยังโดนเล่นอีก
ใช่
ครับและเรื่องต้นฮักลุงพลก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ยังโดนเล่นอีกไปโยงไปใยกัน
คือ
นะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ข้อแรกนะครับต้นฮักยอมรับแล้วว่าต้นฮักบันทึก
ยอมรับครับ
แต่ต้นฮักไม่ได้ส่งให้ใคร
ไม่ได้ส่งครับ
มาอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับต้นฮักด้วย ครับ
ใช่
นะครับไกด์สองทำไมต้นฮักกลับบ้านนะครับข้อสองนี้ ต้นฮักนะครับ คือน้องต้นฮักอยู่ที่นี่นะครับ รายได้จาก YouTube 7,000 ไม่พอแดกครับ
ไม่พอครับไม่พอบางทีไม่ถึงด้วย
ใช่ครับ
ไม่ถึงด้วยครับ
นะครับ ไม่พอกินนะครับ รายได้ 7,000 6,000 5,000 ต้นฮักไม่พอกิน ต้นฮักต้องส่งไปบ้าน
ส่งไปบ้านครับ
คุณแม่ก็ป่วย
ใช่ครับ
นะครับ
ร่างกายแกไม่ค่อยแข็งแรง
ตัวนี้ คุณน้าเนี่ยที่มาเนี่ยมาหาต้นฮักเนี่ยก็เลยมองว่า จะมาเอาต้นฮักกลับตรงนานแล้ว นะครับ แต่เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เพื่อความไม่สบายใจ คุณนาก็เลยมาเอาต้นฮักกลับเอาไปทำงาน ที่บ้าน แต่ต้นฮักก็จะกลับมาอีก
ครับ
นะครับ
ในอนาคตข้างหน้า
ใช่ ส่วน ข้อสอง การ ข่มขู่ นะครับ หรือ ทำร้ายร่างกายต้นฮัก
ครับ
นะครับ ฟังไว้ด้วยนะครับทุกท่าน เราจะมาถามจากปากต้นฮักว่าพวกที่ ลุงพลช่างพง ชิดปากแปร
ใช่
นะครับ แล้วก็ใครเคยได้ทำร้ายต้นฮักไหม
ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่า
อ่ะตอบ
ฟังนะครับพี่น้อง
ฟังนะครับฟังนะครับ
ฟังจากปากผมเลยนะว่าผม ไม่ได้โดนทำร้ายเพราะว่าวันนั้นอ่ะ คุณนาทีพี่ช่างพงศ์ พี่ชิดนะแล้วก็อีก รวม
พี่ชัยลุงพันธุ์
พี่ชัยด้วยลุงพันธุ์ด้วยก็เรียกมาคุย
อยู่กัน ใช่
แล้ววันนั้นไม่มีลุงอยู่เลยวันนั้นลุงไม่อยู่ด้วยลุงก็อยู่ในบ้านทำกิจกรรมอะไรของเขาปกติ
อืม อืม
นะครับคือเขาเรียกมาถาม เรื่องที่ว่าทำไมผมต้องบันทึก
อืม
ทั้งที่ คุณนาทีก็ได้สั่งกำชับไว้แล้วสั่งห้ามไว้แล้ว
อืม
ว่า สถานที่ตรงนี้ ห้ามบันทึก
อืม
อืม
ห้ามเขาเรียกว่าถ่ายทอดสดใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับแต่ผมบอกแล้วว่าผม บันทึกไว้เพื่อไว้เป็นที่ระลึกว่านะบางทีอะ วันไหนนึกถึง ท่านผู้นี้
อืม
หรือนึกถึงบุคคลผู้นี้ผมก็
ครับ
จะเอามาฟังไว้ว่านะ เอามาฟังไว้แต่ ไว้เป็นกำลังใจว่าเฮ้ยบางทีเขาเผื่อเขาอาจจะให้ข้อคิดอะไรเรา อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
แต่อันนี้พี่ก็ขอเตือนน้องว่าอย่าไปไอ้สิ่งที่เขาห้ามอย่าไปทำเพราะว่ามันทำให้คนอื่นอ่ะเขาไม่
เดือดร้อน
ได้คิดอย่างเราไง
อืมไม่คิดเหมือนเราเพราะว่า
ใช่
เออ
เรามาอยู่ร้อยพ่อพันแม่
ใช่
คือผมก็ยอมรับผิดในส่วนตรงนี้
อืม
เพราะว่าผมไปฝ่าฝืนคำสั่งเขา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาเอาผิดว่าเอ้ยในเมื่อคุณฝ่าฝืนคำสั่งแล้วผมโดนอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ผมก็ยินดีรับผิด
ครับอันนี้นะครับฟังนะครับข้อ2นะครับที่ผมข่มขู่ทำร้ายต้นฮักต้นฮักก็พูดแล้วนะครับว่าไม่ให้ทำอันนี้
ไม่ได้ทำผมพูดไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
มึงมาฟังในไอ้ช่องบอไม้ร้อยเอ็ดเนี่ย
อืม
บอยไม้ร้อยเอ็ดเนี่ยมึงก็ไปเอาไปเป็นประเด็นกูก็ไม่เคยไปด่าพ่อล่อแม่อะไรมึงนะ
ใช่
นะครับ
เราไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวกันเลย
แล้วก็ช่องอะไรนะส้วมซึมอะไรกันแล้วนะ ผมก็ไม่เคยไปว่าอะไรพวกคุณเนี่ยทำไมคุณต้องเล่นผมคุณเกลียดใครคุณเกลียดคนนั้นนี่ครับ ต้องแยกแยะนะครับต้องแยกแยะนะครับสิ่งที่ต้องแยกแยะอ้าวข้อที่3นะครับการที่มีข่าวมาว่าไอ้สายข่าวของคุณเนี่ย ที่บอกว่าผมเนี่ยจะเอาต้นฮักขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย นะ
<laughs>
<laughs> ใคร
ผมแม่งโคตรเครียดเลยกูเดินนะบ้านลุงกูก็หอบแดกอยู่แล้ว
เออ ใช่
นะครับเดินนะบ้านลุงก็หอบแดกอยู่แล้ว ต้นฮักมีคนว่าพี่จะอุ้มต้นฮัก
เสียงเบาเสียงเบา
เสียงเบาอ่ะให้ตะโกนได้ไง
<laughs> เอาเสียงขึ้นอีกหน่อย
ต้นฮักมึงเคลียร์กับพี่ๆก่อนหน่อย
ครับ
FC หน่อย
อืม นะ
ก็
เขาว่าพี่เนี่ยจะพามึงขึ้นภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟอยู่ตรงไหนวะต้นฮัก
นี่ไงไอ้ตรงที่ไอ้ตรงนี้บังเนี่ย ตรงสวนยางบังเนี่ยแต่ผม กล้าพูดได้ตรงนี้เลยว่าไม่มีนะครับที่จะ
เออ
ถูกอุ้มนะผมเพราะว่า
อืม
เวลาจะคุยกันเนี่ยคือเขาก็เรียกมาคุย มีอะไรไม่เข้าใจกันก็เรียกมาคุยกัน
อ่า อ่า
เออ
คือถามทำอะไรผิดหรือ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกก็เรียกมาตักเตือน
อืม
ไม่ใช่ว่า จะมาทำเขาเรียกอะไรนะศาลเตี้ย คือไม่เคยมีนะครับ นี่ผมกล้าการันตีได้นะ
ฟังนะครับ
นี่ผม
ฟังไว้นะไอ้บอยไม้ร้อยเอ็ดมึงฟังไว้นะ
นะครับ แล้วไอ้คน
โอ้มึงมาเล่นกูแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เนาะ
กูอยู่ของกูเหมาะเหมาะแม่แม่มึงก็มาเล่น
ใช่ อืม
นะครับ
โอ้โห
แล้วไอ้คนที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนน่ะจงดูตัวเองด้วยนะครับว่า
แล้ว ไปบอกด้วยว่า
ไปเตือนตัวเองด้วยนะ
ช่องที่มีชอช้างนำหน้า เออ
เอ่ยชื่อช้างอำนาจเนี่ย
เอ่ยชื่อด้วยนะครับผมโอ้โหนะ
ชาญชัยบ่
งงเลยนะครับ
นะครับติวท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ผมไม่ได้ข่มขู่ต้นฮัก
เออ
แล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรน้องมัน
ใช่
นะครับ ผมเนี่ยเป็นห่วงน้องมันด้วยหลายคนก็รู้เวลาผมไปไหนมาไหนอยากเอาน้องมันไปแต่น้องมันไม่ไปด้วยสังขารของมันนะก็100
อืม ใช่
ฟโลผมเนี่ย
คือร่างกายผมไม่ค่อยดี
ขามันก็เป็นแผล
อืม
นะครับ
แล้วเข่าผมเจ็บที่ผมไม่ไป
ใช่ข้าวมันเจ็บก็ไม่ไปก็กลับมาผมก็ลุงพลก็ซื้อข้าวมาฝาก
พี่นาทีสิเพิ่มเสียงหน่อย
ซื้อ เพิ่มยังไงอะใหม่ก็ไม่มี
โอ
นะ
้
เพิ่มเสียงต้องคนพูดครับ ดังขึ้น
เพิ่มเสียงเลยนะเพิ่มเสียงสุดสุดแล้ว
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
โอเคได้ยินไหมพี่น้อง
ได้ยินไหมครับ
มีเพิ่มเสียงไมค์บ่
นะครับได้ยินไหมครับโอเค ก็ฝากถึงช่องนะบอยไม้ร้อยเอ็ดแล้วก็
นะครับ ผมนะครับอุ้มได้แต่ช้างนะครับ
<laughs> โอ้ช้างช้าง
ฮะ
ช้างเลยเหรออุ้ม
<laughs>
โห
นะ
อันนี้ก็มาให้
ครับ
FC เนี่ยนะ เข้าใจกันนะครับ
ครับ
ใช่
ไม่มีอะไรในกระไฟเรานะครับกับต้นฮักเนี่ยก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
เนาะพี่น้อง
คือที่เนี่ยก็รักผมเหมือนน้อง
นะครับ พูดไปพูดไป
อ้าว
อืม
ก็มีอะไรผิดพลาดอ่ะก็พี่ป้าน้าอาเขาก็คอยมาเตือนคอยมาบอก นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาลงไม้ลงมือ
อันหน้าชนกันช้างช้าง
ใช่ใช่ใช่ช้างหันหน้าชนกันนะครับ
เอาต่อต่อต่อ
นะครับคือเวลา
อ่าฮะเอาต่อ
พี่เห็นผมอะไรไม่ดีเนี่ย เขาก็เรียกมาตักมาเตือน ไม่ใช่ว่าจะเรียกมาทำร้ายหรือมาทำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
อ่า อ่า
และไอ้คนที่เอาข่าวเนี้ยไปลงเนี่ย ขอให้คุณเข้าใจสมัยนะครับ
อ่า
ว่าเวลามีอะไรกันเขาก็ต้องมาคุยกัน ไม่ใช่ว่าจะเรียกมาถล่มมาโจมตีกันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ FC นะครับ
อ่าอ่า
ถ้าคนคนไหนที่คิดแบบนั้นน่ะ คือคุณคิดผิดนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า เอ้ย
ดูหน่อยดูหน่อย
จะมาโดนทำร้ายจะมาอะไรไม่ใช่นะครับ
อ่า
เนี่ยที่เขาเรียกพี่ๆเขาเรียกผมมาเนี่ย คือเขาเรียกมาคุยกันทั้งนั้น
แล้วทำไมต้องขัดคำสั่งล่ะ ก็อันนี้มันเราก็ต้องโปรดใช้วิทยาที่น้องขัดคำสั่งนี่คือหรือน้องอาจมันต้นฮักก็เป็นคนอย่างเงี้ยก็ดูดิ
ใช่ อืม
เปิดไหมล่ะ
เนาะ
เราก็ต้องเข้าใจน้องมันด้วยนะครับ เราก็ต้องแยกแยะ นะควยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครไปทำร้ายน้องมันหรอก
คือเขาก็เรียกมาเตือนเขาก็เรียกมาเตือนทำผิดเขาก็เรียกมาเตือนกันนะครับ
ใช่
เขาเป็นเด็กเขาก็รู้เท่าไม่ถึงการ
บางทีเอาผมยอมรับว่าบางครั้งอ่ะผมไม่เจนสังเวียนพวกนี้ ทำอะไรไปอ่ะผมก็คิดบางทีแค่คิดแค่ก้าวเดียวผมไม่ได้คิดในระยะไกลผมก็ยอมรับ ว่าบางทีอ่ะผลเสียมันอาจจะตามมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยอมรับว่าเฮ้ยผมคิดได้แค่1 ก้าวแต่คนที่เขาเจนสังเวียนอ่ะคือเขาคิดถึงอนาคต5 ก้าว 10 ก้าว 20 ก้าวว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไง นี่ผมก็ยอมรับไอ้ส่วนตรงนี้
นะครับชัดเจนนะครับฝากถึงไอ้ช่องบอยไม้ร้อยเอ็ดนะ อย่าเอาไปเล่นมั่วๆอย่าไปทำโจมตีให้ดูให้ลุงพลดูเป็นมาเฟีย
ใช่
นะครับลุงพลก็อยู่ของลุงพลมาบอกให้แม่ นะครับ อะไรให้จำเลยพาไปใส่ฟันโอ้อิ้วคนอ้วนจับจูบปากดีไหมเนี่ย
<laughs>
จับจูบปากนะอย่ามาคอมเมนต์ไม่ดีนะจับจูบปากนะโหดตรงนี้นะหื่นด้วยนะ
เออ เออ
จองค่อยบอกจะแล้วหื่นนะโหดนะ
อ๋อ
อะไรเนาะ
จับจูบปากเลยเหรอ
จูบปากกัดลิ้นเลยอะ
จับจูบปากก็น่าไหนแอน
นะ
นะครับก็ประมาณนี้ FC นะครับก็อยากให้ FC ทุกคนสบายใจนะครับไม่มีใครอุ้มน้องแล้วก็ ถ้าใครเข้ามาส่อง คอวยคิดเขาแยกแยะ
อืม
และอีพ่อละและอีพ่อคืออะไรหอยนะอีพ่อ
เอ้ ยเนาะเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ
FC ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้ FC ทุกคนนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับแล้วก็ฝากถึงฝั่งตรงข้ามที่มาโจมตีนะครับ ไม่เป็นไรโจมตีไป
อืม
นะครับถ้าคุณพลาดเอ่ยชื่อเมื่อไหร่ก็บันเทิง
อืมเนาะ
นะครับ คุณพยายามสร้าง
อย่าสร้าง
story ขึ้นมาเพื่อให้ลุงพลเป็น
อย่าไปมโนเลยเนาะ
พยายามสร้างให้ลุงพลเป็นมาเฟีย
ใช่ใช่ ใช่
พยายามสร้างให้ลุงพลเป็นนู่นเป็นนี่อ้าวเหลืองกูไก่เหลืองแล้ว
เออ อ้าว
ครับ
น้องไก่
ครับครับผม
อะไรน้องไก่น้องไก่ น้องไก่ร้องเพลงน้องไก่ร้องเพลง
นะครับตอนนี้คุณพยายามสร้าง story ขึ้นมาเพื่อให้ลุงพลเป็นมาเฟีย
อะไรนี่วะไอ้เนี่ย
ครับ
พวกมึงนี่ชั่วกันทั้งฝูงไอสัตว์ชั่วครับขอบคุณครับ
เออ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับที่
เนาะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวแอดมินบล็อกนะครับเอาละ
ปักหมุดมัน
<laughs> เนาะแอดมินอยู่ไหน
ครับอ้าว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
นี่อยู่ในเหตุการณ์มานี่มานี่
ครับ
ทำงานหน่อยแอดมิน
มานี่มานี่ ผมอยู่เหตุการณ์ด้วยลุงพันธ์มาด้วยมานี่
แม่นอย่างน้องบาทนี่เนาะ
นะครับ
เรื่องอย่างน้องบาท
คิดถึงลุงพันธ์มากเลยครับ
มานะมานี่มานี่ลุงพันธ์อยู่เหตุการณ์ด้วย
อืมใช่นี่ลุงพันธ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่มา
ตั้งขาตั้งกล้องก่อน มีเพลงพร้อมบ่
เออ
รักนะนี่
อ่า เพลงเจ้าบ่
มันแบตหมดต้นฮักกดตัวลงก่อนกดตัวลงก่อน
โอ้ได้เดี๋ยว
กดเพย์ต่อ